สำหรับใครนะคะที่อยากจะจัดครัวนอกบ้านนะคะ แนะนำเป็นเคาน์เตอร์ลายไม้แบบนี้เลยค่ะ แข็งแรงทนทานด้านในเสริมด้วยโครงเหล็กนะคะ เคาน์เตอร์เตาชุดนี้นะคะ ดีไซน์ออกมาให้มีหัวแก๊สแล้วก็ซิงค์ล้างจานอยู่ด้วยกัน เพื่อประหยัดพื้นที่นะคะสำหรับคนที่งบน้อยพื้นที่ใช้สอยน้อยนะคะ แนะนำเป็นเคาน์เตอร์รุ่นนี้เลยค่ะ เคาน์เตอร์รุ่นนี้นะคะ หัวแก๊สนะคะ ใช้เป็นหัวแก๊สเร่งหัวแก๊สฟู่นะคะ ด้านหลังสามารถวางขวดเครื่องปรุงได้แบบนี้เลยนะคะ อีกช่องหนึ่งเป็นอ่างล้างจานนะคะ สามารถล้างถ้วยล้างจานได้เลยนะคะ พื้นที่ด้านบนตรงนี้สามารถเตรียมอาหารได้เลย เพื่อที่จะปรุงอาหารนะคะ ลายไม้ของเรานะคะ สวยคมชัดเหมือนไม้จริงมากๆเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อด้านบนนี้เลยค่ะ เพจร้านแทนไทยปูนปั้นลายไม้โทร 086-362-3738 มีสินค้าดีๆ มากมาย เชิญมาชมกันได้เลยค่ะ
<laughs>